วาจิโวจะขึ้นเขาแล้วนะ วิว
จะมีมีน้ำตกด้วยอ่ะ มีลาบหมูค่ะ จานละหกสิบบาท ปีกไก่ทอดน้ำปลา จานละแปดสิบบาท แล้วก็ตำซั่วค่ะห้าสิบบาท อร่อยไหมลูก หืมโบกินน่าอร่อยจังเลย ลาบหมูลาบหมู หืมอร่อยเลย
หนูจิ้มบ้างสิ
หืมอร่อย มีน้ำพุด้วยนะเนี่ย
มีนกเต็มเลย มิงมันหยุดไม่ได้ ได้แล้ว แล้วเจ๊จะตามไปโอเคไหม งั้นเจ๊ขึ้นฝั่งนี้
อุ้ยเข้าสิโหร่มตรงนี้สวยมากเลย ค่าเข้าเท่าไหร่คะสี่สิบใช่ไหมคะ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นบริเวณถ่ายรูปข้างในจะเป็นร้านอาหารเหรอคะกาแฟ
ตัวนี้จะเป็นโซนอาหารนะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นร้านกาแฟ แล้วก็เป็นสวน
อ๋อ โอเคค่ะ
สวยอ่ะ
ฮอดแล้วสวนไทยนาทองดี ค่าบัตรเข้าคนละยี่สิบบาทค่ะ ไปเลย ไป
มามีหนูไปวิ่งเล่นตรงนั้นได้ไหมเพราะมันร่มๆหน่อย
ได้ ชวนป้าไปดิป้าป้าฝั่งขวามือจะเป็นโซนร้านอาหารเนี่ยเห็นไหม
ส่วนฝั่งซ้ายมือจะเป็นสวนที่เราวิ่งเล่นกันได้นะคะหนูชอบมากเลยหนูกินอาหารเสร็จหนูจะไปเล่น
มีส้มตำด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมากินตำตำส่งตำส่งโอ้ยปลา
คุณครู
มีปลาไหมเนี่ย
คุณครูหนูสอนแผงโซลาร์เซลล์ด้วยคุณครูหนูเคยสอนสีเหมือนกันมากเลยมันจะเปิดแสงตอนกลางคืนใช่ไหมป๊าป๊า
สวยไหม โอ้มีน้ำพุด้วยนะเนี่ย มีสะพานด้านบน เห็นไหมกังหันลมด้วยนะเนี่ย เข้ามาข้างในก็จะเป็นร้านกาแฟ
ให้เจ๊อุ้มให้ดูไหม ให้ดูข้างบน
เดี๋ยวเราไปเดินถ่ายรูปกันไหมแล้วค่อยมาข้างล่าง โอเคไหม
มีอาหารหลายแบบเลยค่ะ
อ๋อ แต่สั่งได้ตรงนู้นเลยเนาะ ขอบคุณค่ะ
อยากกินสักอันไหมเจ๊บง
เดี๋ยวไปเดินถ่ายรูปก่อนเนาะ โอเคไหม
ค่ะแล้วหนูกลับมาหนูจะกินป๊อปปี้ ใช่ เดี๋ยวมามีพาหนูมาเล่นได้ไหม
ได้
วาจิโวจะขึ้นเขาแล้วนะ ว้าว
จะมีรับป้าหน่อยเหรอ เราจะว่าจะใครก็ยังบ่ตาย
จะตกเลยอ่ะป๊าป๊า อีกไกลไหมเนี่ย
ปกติมันจะมีน้ำพุตรงนี้นะป๊าป๊าแต่วันนี้เขาไม่เปิดหรือเปล่า ว้าวข้างล่างมีอะไรลมเย็นดีจังเลย
มีนกเต็มเลย
<laughs> นกพิราบ มีกังหันลมด้วยนู่นเห็นไหมนู่นไปเดินไปเลยนู่น
ไหนอ่ะ ว้าวหนูจะเดินให้ไปถึงกังหันลมแล้วก็ไปตรงนั้นด้วย
โอ้ปลาเขาเลี้ยงปลาปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ
เหมือนกัน เดี๋ยวมาตบปลาวันหลังน่ามีที่นั่งให้ตบปลาด้วย
โอ้มีชิงช้าด้วย
ไหนอะมามีเฮ้ยจิโบไปเล่นชิงช้ากันมาทางนี้สิ
นั่นไง
นั่งเลย มานี่ จะจับไว้ให้ นั่งได้เลยไม่แกว่ง เชื่อใจได้เลย
อ่ะขึ้นเลยมันมีจับไปให้มิง ขึ้นเลยลูก
โยจะขึ้นเลยนะ จับเชือกตรงนี้ด้วย
จับเชือกด้านนี้จับสองข้างสิน้องโบ
จิโบจับสองข้างสี่มาไหม
ได้ไหมโปรพอดีหรือยัง
แกว่งเลย ได้แล้วได้แล้ว วิ่ง ด้านหลัง ปลาก็ตัวใหญ่ เหมือนเรากำลังจะตกเลยอ่ะพอเวลาเราทำแบบนี้ ไม่ถูกไม่ถูก เราต้องทำให้มันไปเร็วๆเราต้องทำแบบนี้
แต่ถ้า เราจะทำให้มันไปทำแบบนี้
วิว
ต่อไปจึงจะไปไหนต่อ
ต่อไปเจ๊จะไปตรงนั้น เจ๊ปล่อยเชือกได้ไหม เฮ้ยอย่าปล่อยเจ๊จะไปแรงแล้วนะคะ
อ่า เจ้าหมี
มามีนั่งรอได้นะ
เขาจะจับแค่ข้างนี้ข้างเดียว เขาจับแค่ข้างนี้ข้างเดียวเป็น
เดี๋ยวเจ๊จะเป็นคนแกว่งให้นะ
ฮะ
เจ๊จะเป็นคนแกว่งแบบนี้ให้
อ่ะฮะ มาจริงจริงเอาไปข้างนอกแล้วจิกแกงเลย
โอเค หนูจะแกว่งให้น้องแล้วก็ตาน้องแกว่งให้หนูใช่ไหมจิโบ
ใช่ แรงแรง แรงเลยแรงสุดแรงสุด
เดี๋ยวหนูเข้าไปเอา จิโบรอเจ๊อยู่ตรงนั้นก่อนนะ
โอเค นะ
ไม่แรง
อย่าเพลินไปอย่าจริงก็รู้เอง เยอะไปที่
ไม่พอแล้วจับเจ๊หยุด
โอ้ยมิงมันหยุดไม่ได้
ได้ละ จะมีใครมานั่งอีกไหมเนี่ยแกว่งให้ผีไหม น่ากลัวมากอ่ะ
ก็บอกแล้วถ้าเขาอ่ะเขาจะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออนั่งข้างนี้เนี่ยมันจะตกแล้วนั่น ได้แล้วใช่ไหมบัว
เดี๋ยวเขาจับให้ก็ได้นะถ้าถึงหน้าฝน
ลมเย็นดีนะ
ได้ชมวิวด้วย จีโบอยากไปเล่นตรงนั้นอีกไหมถ้าจีโบหายเหนื่อยแล้วไปเล่นตรงนั้นกันอีกนะ
ชิงช้าเดินยับ
อืม
มีบอกแล้วให้มาแต่เช้ามาแต่เช้าเช้าน่ะมาเล่นตรงนี้มันโล่งโอ้ยดูเขาปลูกดอกกันนั้นน่ะปอเทืองนั่นเห็นไหม เหลืองๆนู่นเห็นไหมน่ะ
ป๊าป๊าเหมือนผู้หญิงมาก
สาวปอปลูก
เขาไปเล่นแล้วนะต่อไปหนูจะมานั่งตรงนี้
เดี๋ยวไปเล่นกันนะคะแป๊บนึงใครจะนั่งก่อน
นั่งที่สองให้ป๊าป๊าแกว่งให้
ป๊าป๊าแกว่งนะอาจิโบขึ้นก่อน จะจับไว้ให้อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะป๊าป๊าจะจะเอาขาขึ้นมาด้วยเลย
ไปแล้วเหรอวะ
ไปเลย แรงๆเลยพร้อม
ไม่เห็นแรงนี่ไม่เห็นเลย
เอาขาลงดีกว่าไม่แรง
ต้องอีกอ่ะ ว้าว อ้าว แม่เสียวเสียว เย้ ว้าว
สบาย ว่ามามันแรงเกินไปมันจะอยู่ได้ดูดูกว่า
จะมิงแล้วไปสั่งข้าวกินกันไหม
โอเคค่ะ
ไปเดินนำทางทางนู้นหน่อย
ก่อนไปกินกับข้าวหนูขอไปเล่นม้านั้นก่อนได้ไหม
ได้ ชวนป๊าไปดิ
แต่ถ้าเขาหิวนะเขาจะมาแล้วนะ ถ้าจิโบหิวจริงๆจิโบออกจากมานั่งเลยโอเคไหม แล้วเจ๊จะตามไปโอเคไหม
แดดเปรี้ยงๆเลยค่ะ
จิโบขึ้นก่อน จิโบขึ้นฝั่งไหน งั้นเจ๊ขึ้นฝั่งนี้
อุ้ยเข้าสิ
มา
ถ้าทำชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ค่อยๆนะลูกนะ สนุกไหม
สนุก
มาลูกมากินข้าวก่อนแล้วค่อยมาเล่นมา
ค่ะจิโบจิโบลงก่อนนะ
จะมีมีน้ำตกด้วยอ่ะ
ไหนอะ ว้าว
น้ำตกน้อย
ไหนอะตกน้อย ป๊าป๊าตัวหนูเปียกหมดเลยอะดูสภาพ
ยังไงน้ำตกน้ำตกน้ำตก นี่มีม้าให้นั่งเล่นด้วยเนี่ย
ไม่เป็นไร
นั่งกินนี่แหละเนี่ยนั่งเล่นนี่ได้นะเนี่ยมาโยก
เฮ้ยจิโบ มาเล่นม้ากัน
นี่สั่งกับข้าวให้น้องโบจะกินอะไรมีอะไรทานบ้างคะ ขอดูหน่อยได้ไหมมีเมนูอะไรบ้าง
ค่ะ
น้ำเปล่าเย็นหน่อยนะคะนี่มีตำถาดตำทะเลตำกุ้งตำถั่วป๊าดกินเป็นแซ่บแท้กินตำอย่างดีจังสิแซ่บเดี๋ยวมามีจ่ายเงินเองไปพี่คะหนูอยากได้อะไรก็บอก
ตัวนี้อ่ะ เอาไหนดีอะจิโบ มีอันนี้ด้วย
อาหารที่เราสั่งมาได้ครบแล้วนะคะมีลาบหมูค่ะจานละหกสิบบาทปีกไก่ทอดน้ำปลาจานละแปดสิบบาทแล้วก็ตำซั่วค่ะห้าสิบบาท แซ่บๆมากินข้าวกันจะมีกินปีกไก่ทอดอะไรไม่รู้กับจิโบอ่ะหยิบเลยคนละชิ้นลูกอ่ะ หยิบเลยน้องโบมาหยิบแล้วคนละชิ้น
ร้อนร้อน
ร้อนไหมลูก ฮะ
ร้อน
หยิบเลยคนละชิ้นไปนั่งที่ตัวเองเลยนะคะ ไปนั่งที่ตัวเองเลยค่ะ
แห้งเลยนะ
แฮนเลย แฮนเลยน้องโบ
ร้อนอ่ะไม่มีน้ำแล้ว อืมโอเค
โอเค อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
อืม
มีน้ำจิ้มด้วยนะเนี่ยใส่น้ำจิ้มไหม
หนูเคี้ยวคำนี้ใส่น้ำจิ้มด้วยค่ะ
ได้เลย หืมโบกินน่าอร่อยจังเลย ใส่น้ำจิ้มได้นะลูก จิ้มได้
จิ้มเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มหวาน ลาบหมูลาบหมู อืม อร่อย อร่อยเลยเนาะ ปีกไก่ทอด อืมร้อนๆเลย
งั้นหนูจิ้มบ้างสิ
อืมอร่อยจิ้มได้อร่อยมาก จิ้มเลยลูก
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อยกว่ากินธรรมดาเออ
อืม อร่อยไหมคะจู อืม
จิ้มอีกจิ้มอีก
เป็นไง
เจหมิงด้านนี้มันไม่มีอะไรนะมันคือจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็กลับ
ไปตรงมุมสวยๆนะจูโบ
เจหมิงเราจะเข้าไปข้างใน ทาง
ไปสิจะวิ่งตรงไหน
จะวิ่งตรงรอบๆนี้แหละแต่ต้องไปฉุบก่อนใครชนะคนนั้นได้จะชุบ ชุบ อย่านะ
น้องไปหลบฝั่งนู้นนะ ใครน่ะ
อย่าโดนอย่าโดน
พอเวลาแปะป๊าป๊าแล้วจิโบจับเจ้ไม่ได้นะ ป๊าป๊าจะดี เจอยู่กับป๊าป๊าแล้วจิโบแปะเจไม่ได้
ไม่เขาแปะได้แล้วต่อไปเขาแปะป๊าป๊า
ก็ได้ อะไรไม่
แล้วเจมิงก็แปะป๊าป๊า
แปะป๊าป๊าเป็น ถ้าป๊าป๊าถูกแปะคนแรกน้องยังไม่ถูกแปะถ้าป๊าป๊าถูกแปะคนแรกป๊าป๊าต้องเป็นคนวิ่งไล่จับ
ป๊าป๊าเป็นนะใช่ไหม ป๊าป๊าแปะหนูไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะไปป๊าป๊าคืออะไร ใครเป็น เขา